จากร้านบีบีกันอุบลครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อัปเดตปืนสั้นอัดแก๊สเข้าร้านนะครับ ก็มีมาเพิ่มเติมนะฮะ เป็นงาน อี เอ็น ซี นะครับซะส่วนใหญ่ ตัวนี้น่าสนใจมากครับ อันนี้คือ อี เอ็น ซี เขาทำหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งออกมาแล้วนะครับ นี่นะ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับ อี เอ็น ซี ซื้อลิขสิทธิ์ ปืนโค้ดมาทำเนาะก็มีทำให้มี marking มีอะไรต่างๆเหมือนปืนจริงสำหรับสายสะสมห้ามพลาดนะครับตัวนี้เนาะ ใช้ได้จริงครับ safe เซิร์ฟหลังอ่อนนี่นะครับ น่าสะสมตัวนี้ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับรหัสรุ่นของเขาก็เป็น อี ซี อ่า สามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น Glock นะครับ Glock สิบเก้า สิบเก้า Gen ห้า เอ็ม โอ เอส นะครับ นี่ เอ็ม โอ เอส ก็จะมีแผ่นเพจแถมให้ทุกกล่องเลยนะครับ สามารถติด dot ติดอะไรได้นะฮะ ตัวนี้ก็ อี เอ็น ซี เป็นปืนที่ราคาไม่แรงนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็ สิบเจ็ด Gen ห้า เอ็ม โอ เอส เช่นกันนะครับ นี่นะ มีเพจเราถอดตัวนี้ออก ใส่เพจติด dot ได้นะครับ ก็สวยงามเนาะ รหัสรุ่นก็ หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง สามพันสามร้อย บาท ส่วนตัวนี้เป็น สิบเจ็ด Gen สาม นะครับ อันนี้เขาติดสติกเกอร์ไว้ <coughs> ขออภัยครับ เขาติดสติกเกอร์ไว้เพื่อนๆก็รู้ดีอยู่แล้วครับว่าติดหลบ น่าจะหลบลิขสิทธิ์ <laughs> ตัวนี้อาจจะยังไม่เสียนะครับ ก็ยังไม่เสียค่าลิขสิทธิ์เนาะ ก็ติดบังๆไว้หน่อยนะครับ แกะออกก็จะเป็นโลโก้ Glock แบบนี้เลย นี่เขาจะติดไว้แบบนี้นะครับ ถ้าเราแกะออกมันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นโลโก้ Glock เลยนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็ สิบแปด ซี นะครับ ของ อี เอ็น ซี นี่เข้ามาใหม่นะครับ ราคาก็ จับต้องได้นะ <coughs> ไม่แพง ราคาเท่าไหร่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ คือ อี เอ็น ซี นี่ ใช้ชิ้นส่วนบางชิ้นกับ ดับเบิลยู อี ได้นะ ถ้ามันชำรุดเสียหายเนาะ โอเค ส่วนตัวนี้เป็น ดับเบิลยู อี นะครับ Hi-Capa Hi-Capa อ่า สามจุดแปด นะครับ จะเป็นตัวเล็ก นี่ เป็นตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กตัวสั้นนั่นแหละ ราคาก็ สี่พันเจ็ดร้อย บาท ตัวยาวเราก็มีนะ ตัว full size ห้า นิ้ว นี่นะครับ <coughs> ในตู้สองชั้นนี่ก็จะเป็น บี บี กันหมดเลยนะครับ มี มากมายหลายรุ่นนะครับ เพื่อนๆก็แอดไลน์มาชมด้วย ชมมาดูสินค้าและราคาได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Glock ยี่สิบหก ดับเบิลยู อี นะครับ Glock ยี่สิบหก ก็ถามหากันเยอะนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นก๊อกยี่โบเหมือนกัน ของ Double Bill เนาะได้มาสองตัว ตัวนี้ก็เป็น Army อาร์ สามสิบเอ็ด นะครับ นี่ลิขสิทธิ์ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ลิขสิทธิ์แต่ว่ามันสวย เป็นไม้แท้ประกับเป็นไม้แท้นะครับ อันนี้ก็เป็นอารมณ์ช่างยิงไซเบอร์กัน นี่ตัวนี้งานลิขสิทธิ์ นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่า นี่ก็เป็นอารมณ์ชักยิงครับของ เค ดับเบิลยู ซี ก็มาเพิ่มเติมนะฮะ ที่ร้านก็ มีบีบีกันอยู่หลายรุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็น sniper เนาะ ไม่มีที่จะวาง <laughs> ปืนยาวไฟฟ้า นี่นะครับ ชอบก็ add ไลน์มา สั่งซื้อหรือสอบถามได้นะครับ นี่นะฮะ blank gun ก็ยังพอเหลืออยู่นะครับเพื่อนๆ นี่เนาะหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งลูกโม่ก็ยังมีก๊อกยี่สิบหกก็ได้นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> เมื่อคืนก็มี ลูกค้าทักเข้ามาคือโดนหลอก นะครับคิดว่าเป็นลายของร้านผมนะครับลูกค้าเก่านี่แหละเคยซื้อกับผมแล้วแต่ว่านานนะ ก็คิดว่าเป็นลายของร้านก็โดนโดนหลอกโดนอะไรไปหมื่นกว่าบาทนะครับ ผมเน้นย้ำว่า ถ้าลูกค้าจะซื้อของจากร้านผมนะครับ ให้ถ้าไม่มั่นใจยังไงก็ให้โทรวิดีโอคอลมานะครับ วิดีโอคอลมาในช่วงเวลาที่ร้านเปิดนะเปิดเก้าโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าตีสองวิดีโอคอล <laughs> ผมด่านะครับผมด่านั้นถ้าผมด่าก็คือของแท้นะครับ <laughs> นี่นะฮะ อ่าหรือบางทีผมออกไปทำธุระ ธุระข้างนอกหรืออะไรอย่างนี้วิดีโอคอลในตอนนั้นมานะครับหรือโทรมา อาจจะไม่ได้เห็นร้านแบบนี้ผมอยู่บนรถหรืออยู่กินข้าวอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเห็นหน้าผมนี่ ผมเจ้าของร้านนะครับชื่อโอเนาะ เจ้าของร้านบีบีกันอุบล ก็เห็นเห็นหน้าผมก็โอเคผ่านโอนได้อย่างนี้นะครับนี่นะครับผมมีที่ตั้งชัดเจนเนาะใบอนุญาตร้านก็มีนะครับ ที่ตั้งร้านก็หนึ่งสามแปดทับสิบสามถนนนครบาลนี่นะครับ นี่ถนนนี้คือถนนนครบาลนะฮะ มีที่อยู่ที่ตั้งชัดเจนใบอนุญาตร้านก็มีนะครับ อยู่ฝั่งโน้น หรือถ้า ถ้าเพื่อนๆคุยซื้อกันแล้วเอ๊ะรู้สึกว่าเอ๊ะให้โทรเลยพี่ผมโทร ไลน์ได้ไหมหรือโทรมาที่เบอร์ร้านได้เลยศูนย์ แปด แปด หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า ถ้าเอ๊ะให้โทรเลยนะครับโทรฟังเสียงผมนี่แหละนี่ผมกำลังพูดอยู่นี้ถ้าเป็นเสียงผมก็โอเคมั่นใจได้นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้มาอัปเดตนะครับ blank gun จะหมดแล้ว นะครับหมดแล้วต่อไปก็คงขายบีบีกันเนาะ คงต้องขยายร้านนะครับเพราะว่าบีบีกัน มันมันมีเยอะมากมายหลายรุ่นจริงๆนะฮะ ร้านคงไม่มีที่วางเดี๋ยวจะต้องขยงขยับขยายอะไรไปก็ว่ากันไปนะครับ ก็นั่นแหละถ้าคุณอนุทินได้เป็นอีกนะครับ ก็ไม่ต้องคิดเลยหวังเลยนะครับเพราะว่าตอนท่านเป็น มหาไทยก็สั่งระงับแบงก์กันนะครับไม่ให้เอาเข้ามาขายเนาะแกผมว่าเกาปัญหาไม่ถูกเกาไม่ถูกที่คันนะ นะครับเด็กอาชีวะไล่ยิงกันอย่างนี้สั่งห้ามพกห้ามออกใบปสิบสองซึ่งใบพกพามันไม่เกี่ยวกับคน เนาะพูดไปจะได้จะเป็นเรื่องการเมือง <laughs> ตัวนี้ก็แรงงาน rare item นะครับ ของ อ่า ดับเบิลยู อี นะตัวกระเล็บนี่นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมถ่ายคลิปคนเดียวครับวันนี้ขอบคุณครับ